SHE SAID สัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่กันที่สนามนิกันติกอล์ฟคลับค่ะ และก็ยังอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา น้องจีนอาฒยา ฐิติกุลนะคะซึ่งธีมในวันนี้คือ
ค่ะ
Checklist Day ค่ะ Checklist ก็คือการที่เรามี list รายละเอียดของรายละเอียดต่างๆ ที่เราต้องทำนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ลืมไม่พลาดนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะพูดคุยกับน้องจีนนะคะ ถามถึง list รายละเอียดในวงสวิงที่เวลาน้องจีนไปซ้อม drive เนี่ยมี checklist อะไรบ้างในวงสวิง
จริงๆก็มีก็มีพอสมควรนะคะเพราะว่าเวลาอะถ้าโค้ชอยู่เราไม่เป็นไรอยู่แล้ว
ค่ะ อืมเขาจะดูให้เราได้
ใช่เขาจะดูให้เราได้เรามีปัญหาอะไรเราก็ถามเลยเขาก็จะดูรอบๆให้เรา แต่พอเราอยู่คนเดียว
อืม
เราไม่มีโค้ชอยู่อย่างจีนเนี้ยค่ะก็ไม่ค่อยอยู่กับโค้ชมากเพราะว่าจีนอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ อยู่ไกลนะอืมอยู่แถวๆนี้เอง
อยู่ต่างจังหวัด
อยู่แค่บ้านบ้านโป่งเท่านั้นเองนะคะ
อืมใช่ค่ะก็มี checklist พอสมควรค่ะในสนาม
อืม
drive เพราะจีนเป็นคนชอบ drive อยู่แล้วด้วยก็ต้องมี checklist ของตัวเอง
อ่า ค่ะ ทีนี้ใน checklist ต่างๆ รายละเอียดที่จะทำให้สามารถตีได้อย่างสำเร็จตามที่ใจต้องการเนี่ย มันมีอะไรบ้าง อ่ะ
ของจีนจะมีอ่าห้าอย่างหลักๆดีกว่าค่ะเรียกว่าห้าอย่างหลักๆก็มีหนึ่งเช็ค
ค่ะ
alignment ตัวเอง
อันนี้สำคัญนะคะ
ใช่สำคัญที่สุดเลยค่ะ
ที่สุดเลยคือบางทีเราอาจจะมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปนะคะ ไปมัวคิดถึงแต่ละ position ของวงสวิง แต่สำหรับโปรเองแล้วเนี่ย เรื่อง alignment เนี่ยสำคัญเป็นอย่างแรกๆเลยนะคะ
สำคัญมากใช่ค่ะเพราะว่าเราตีตรงแต่เราเล็งไม่ตรงมันก็คือไม่ตรงไปเลย
ใช่ แล้วบางทีเราเล็งไม่ตรง แต่เราคิดว่าเราเล็งตรง เราก็
อืม
แก้ แก้วงตัวเองนะคะ
ใช่ๆมันก็ทำให้ติดวงไปแล้วก็ติดเล็งทางนู้นทางนี้ไปเลย
อ่าเพราะฉะนั้น alignment อันดับหนึ่ง
alignment อันดับหนึ่งค่ะ
ว่าเล็งตรงไหม น้องจีนมีวิธีเช็คไหมคะ
ใช่
อันนี้เห็นถือถือ alignment stick มา
มีค่ะมีค่ะอย่างที่เอ่อเป็นตัวที่พี่อุ๋ยถือไว้นะคะก็คืออย่างเช่นเราจะไปเป้าหมายที่อยู่ตรงนู้นก็คือธงนะคะแล้วก็อันเนี้ยลูกกับหน้าเหล็กค่ะมันต้องตรงไปที่ธงแต่อันเนี้ย
อ่าค่ะ
stick ที่เราจะวางขาเนี่ยมันต้องซ้ายกว่าธงนิดหนึ่งค่ะ
อืม ก็คือขนานไปทาง
มันจะขนานกันใช่ค่ะ
เหมือนรางรถไฟเนาะอันนี้เป็นอย่าง
ถูกต้องค่ะ
คือน้องจีนต้องวาง alignment stick ทุกครั้งที่ซ้อมถูกไหมคะ
ทุกครั้งที่ซ้อมเลยค่ะใช่ค่ะ
อืม ไม่พลาดเลยนะ หนึ่งใน checklist อ่า
ใช่ค่ะ
อันดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ อันดับที่สองนะคะอ่ะพอเราได้แล้วเราตรงแล้วใช่ไหมคะจินจะเช็ค grip ค่ะ
grip นะคะ grip ก็เป็นอีกหนึ่ง basic สำคัญนะคะของวงสวิง เพราะว่าถ้า grip เริ่มแรกไม่ดีเนี่ย ก็จะทำให้วงเพี้ยนไปด้วย
ใช่ค่ะจินก็เคยเป็นค่ะช่วงประมาณสองถึงสามปีที่ผ่านมาค่ะเคยแบบไป
อ๋อ ค่ะ
strong มากแบบ
grip strong มาก
strong สุดๆแบบอย่างนี้เลยค่ะ
คือมือซ้ายคว่ำเลย
ใช่ค่ะมันจะแบบคว่ำไปเลยแล้วมือขวาก็หงายไปเลย
อ่าแล้วมันทำให้ มีพลาดตีพลาดซ้าย
ค่ะทั้งใช่ค่ะ ก็คือจะ draw
อืม
คือทั้งสองอย่างคือ alignment กับเอ่อ grip มันคือคือไม่ดีใช่ไหมคะ
คืออ่า
มันก็จะเล็งขวา
มันจะเล็งขวา
มันก็จะ draw เข้ามา
อ่า
แต่ที่เราตีได้เพราะเราชินค่ะ
เราชิน
เราชิน แต่ถามว่าดีไหมคือคือไม่ดี
เพราะฉะนั้นตอนนี้checklist อย่างที่ สอง ของน้องจีนก็คือเรื่องของ grip ที่ตอนนี้ทำให้มัน
grip
strong น้อยลง
ใช่ค่ะ ก็เป็น normal strong หรือว่าก็เอ่อมา weak มากขึ้นกว่าตอนแรก
เดี๋ยวโชว์ให้คุณผู้ชมดูฝั่งนี้นะคะว่า
ตอนแรกอันนี้จริงก็เป็นอย่างนี้
ลักษณะของ grip ของน้องจีนเป็นยังไงโอเค
เนี่ย
อ่าอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง checklist ที่ สอง ที่น้องจีนจะต้องดูเสมอว่าถูกต้องหรือเปล่า
ต้องดู ถูกค่ะ
อ่าสามค่ะ
ค่ะ พอได้หนึ่งสองใช่ไหมคะสามจีนจะเช็คตอนขึ้นค่ะ
ตอนขึ้น take away นะคะ
ตอน take take away
take away
ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆ เกี่ยวเนื่องมาด้วยกันหมดตั้งแต่ grip ค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนจีนเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
strong มาก แล้วพอขึ้นนะคะ จีนหน้าไม้ปิดมากจนมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่าพอเอ่อพอปรับ grip ขึ้นแล้วจีนกลัวมันติดจีนก็เลยต้องเช็คอยู่ตลอดเวลา
ค่ะว่า
ว่าโอเคเรา square ไหมเราโอเคไหมแล้วก็ไม่อยากให้เอ่อตัวของแขนแบบไปออกนอกเกินไปด้วย
หน้า แยกออกจากตัวอันนี้ถือเป็นอย่างที่ สาม take away
ใช่ค่ะ
take away คือให้หน้าไม้เนี่ย square
square อยู่
อ่าแล้วก็แขนไม่กางออกนอกตัวนะคะ
ใช่ค่ะเวลาเช็ค
ก็ ถือเป็นเหมือนการสร้าง connection ไปในตัวว่าขึ้นมาเนี่ยแขนกับลำตัวต้องไปเป็นชิ้นเดียวกันไม่แยกออก
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อ่าโอเค อันนี้อย่างที่ สามแล้ว
อย่างที่สามแล้วค่ะ และอย่างที่สี่นะคะ ของจีนน่าจะเป็นเวลาตอนขึ้น back swing ค่ะตอนขึ้นก็คือจะ
ค่ะ
turn ให้มากขึ้น ก็คือไปทั้งทั้งตัวไป
โอ้โหมองด้านนี้นี่ตัวอ่อนมากเลยนะคะ
อืม
โอ้โห
<laughs>
โค้งเลย
แล้วก็อ่อนใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนที่ปรับมาใหม่ๆ
ค่ะ
คือจีนยังมีแบบอย่างนี้อยู่ไปทั้งตัวอยู่
ค่ะ คือเหมือน เหมือน move ออก
movement ออก
move ออกจากตรงกลาง
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้น้องจีนจะฝึกเรื่องของการ turn ไหล่ให้มากขึ้นในขณะที่ยัง
turn ให้มากขึ้น ยังอยู่ตัวอยู่อยู่ตรงลูกใช่ค่ะ
อยู่กับลูกกอล์ฟอยู่ อ่า อันนี้ก็เป็นอย่างที่สี่
อย่างที่สี่ค่ะ และอย่างที่ห้าของจีนนะคะ จะเป็นการถ่ายวงสวิง
อืม
ตอนตอนตอนเอ่อ drive ก็จะให้คุณพ่อถ่ายวงสวิงว่า
drive อ่าค่ะ
เอ่อจีนมีติด early extend ไปนิดนึงค่ะ คือ
คือคลายเร็ว
มันจะแบบไปอย่างนี้เร็วเกิน
อ๋อ early extend ในแง่ที่ว่าเอ่อ
ไป
posture ของเรา
ใช่ค่ะ
มันเด้งขึ้นมา
มันเด้งขึ้นไปใช่ค่ะ
อ่า
เพราะว่าแล้วมันจะทำให้จีนชอบตี push ออกขวา
push ออกขวา
อ่า ก็เป็นปัญหาของจีนในหลักๆตอนนี้ค่ะ
อ๋อ
ก็มีเช็ค
checklist ทั้งหมดทั้ง ห้า เอ้ยอันสุดท้ายเนี่ยนะคะ ที่ว่า early extend นี่น้องจีน ถ้าถ่ายออกมาแล้วมัน early extend เราต้องแก้ไขยังไงคะ
จีนก็มี drill ค่ะจากโค้ชมา
ค่ะ
ก็จริง ๆ จะทำตอนที่กำลังซ้อมอยู่ก็ได้ หรือทำตอนที่อยู่บ้านก็ได้ค่ะว่างๆ
อืมทำที่บ้านก็ได้
ทำได้หมดเลยทำที่บ้านก็ได้ไม่ต้องมีอุปกรณ์ด้วยก็ได้ค่ะ
อ๋อดีจังเลยทำยังไงเอ่ย
ค่ะ ก็เอ่อเอาเก้าอี้นะคะ มาวางที่ก้นเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็นี่ค่ะ อาจจะหาไม้อะไรก็จริงๆไม่ต้องเป็นไม้กอล์ฟก็ได้ค่ะ
ก็คืออยู่ในท่า posture ของการตีกอล์ฟนะ
ใช่ posture ของการตีกอล์ฟแล้วก็หมุนไปนะคะ
แล้วให้ก้นเนี่ยติดกับเก้าอี้ข้างหลัง
ใช่ติดกับเก้าอี้ตลอดอย่าให้ถ้าตอนลงนะคะถ้าเราหลุดมาเงี้ยเราจะหลุดมาจากเก้าอี้ละ
อืม
อ่ะแสดงว่าเรา early extend ไป
เรา early extend แล้วเราก็จะเขาเรียก compensate หรือแบบแก้นะ
ใช่เราก็จะแบบใช้ข้อมือเยอะค่ะ
ใช้ข้อมือเยอะเกินไป
จะไปขวาจะไปซ้ายก็ได้ไปได้หมดทุกทางเลยจีนก็พยายามให้มันก้นก้นของจีนนะคะติดติดกับเก้าอี้ไว้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปได้หมด อ่า อืม อ่า อันนี้ก็เป็น drill ที่น้องจีนทำ ทำได้ที่บ้าน ทำได้ที่สนาม drive นะคะ
ต้องค่ะ
อ่า วันนี้ก็มี checklist หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ของน้องจีนมาฝากกัน ขอบคุณน้องจีนมาก ๆ เลยที่มาแชร์เคล็ดลับให้คุณผู้ชมได้ฟังกันในวันนี้เชื่อว่าเป็นประโยชน์มาก
ค่ะ
ๆ เลย แล้วก็ขอบคุณน้องจีนด้วยที่มาแวะมาคุยกับเราในรายการ สาม เทปแล้วนะคะ ในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมาทางแฟนๆรายการ TeeOff แล้วก็เราเนี่ยจะเป็นกำลังใจให้กับน้องจีนใน
ขอบคุณค่ะ
ทุกๆการแข่งขันให้โชคดีนะคะ แล้วก็ว่างๆแวะกลับมาพูดคุยกันใหม่
<laughs> ยินดีเลยค่ะ
โอเควันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ SHE SAID สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย